Be strong.
เราก็มาอยู่ในโซนอาหารแล้วนะคะ ร้านก็เยอะพอสมควรเลย อันนี้ก็คือตรงส่วนด้านหน้านะที่เคยมีอาหารเยอะๆนะ เมื่อก่อนนี้อย่าถามถึงช่องว่าง แน่นมากๆมากๆมากๆไม่มีที่จะเดินเข้ามา แต่ตอนนี้ก็บรรยากาศก็พอใช้ได้นะคะคลึกครื้น พอสมควรแหละ ไม่ถึงกับเงียบเหงา มีคนมาบ้าง ร้านค้าก็เปิดสักประมาณ อาหารนี้สัก 70-80% เลยนะคะ ยังมีมาอยู่ มีร้านน้ำปั่น ร้านมันทอด ร้านนี้ปกติมากินบ่อยเลย โอ้ อาหารเพียบ อันนี้ขนมเบื้องนะคะ น้ำอ้อย เรากินน้ำอ้อยสักหน่อยดีกว่า ร้อนแล้ว นี่ตอนนี้ที่เราอยู่นี่คือประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็อากาศร้อนนิดนึง
วันหนึ่งหนูได้อย่างนี้ก็สูงตัวอย่างตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ประมาณ180เต็มที่แล้วนะ
ไม่มีน้ำแข็งแล้วคะป้า เอาแก้วหนึ่งค่ะ มา จัดน้ำอ้อยซะหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ไปถึง ไซส์ตอนนี้แพงอะ35
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวใช้โครงการนี้ โอเค นี่นะคะน้ำอ้อย อร่อยดีหวานๆ ร้านต่อไปที่เราจะแวะนะคะ ก็คือร้านนี้เลยบาร์บีคิวพ้นแอลพ้นแอลเหรอคะ
น้องพันแอลค่ะ
<laughs> ร้านบาร์บีคิวพันแอลนะคะ 15 บาทเท่านั้น โอ้ มันดูน่ากินมาก อันนี้สั่งไปแล้วก็คือพ่อค้ากำลังเอาไปอุ่นให้อยู่นะคะ มันดูดีอ่ะ พร้อมกินมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาอุ่นเสร็จแล้วจะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่นะคะบาร์บีคิวไก่ดูน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะลองชิม อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเขารสชาติกลมกล่อมมาก อันนี้ก็มาเดินอยู่ที่ตลาดนาคานะคะ อยากจะได้ทรีพอดอันหนึ่ง แล้วก็ ที่ตั้งโทรศัพท์ในรถยนต์อันหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เจอร้านนั้นเลย มีแต่ร้านเสื้อผ้าเต็มเลย แล้วก็มีคนละครึ่งด้วย ร้านเสื้อผ้าคนละครึ่ง มันสุดยอด เดี๋ยวนะหาทรีพอดกัน นู่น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 ร้านโทรศัพท์อยู่ตรงนู้น โอ้ยแต่มีกระเคส โอ้ยเมื่อกี้นี้ซื้อชุดว่ายน้ำลืมถามนะว่าเขามีคนละครึ่งหรือเปล่า <laughs> สุดยอด แจ่มจริงๆโครงการนี้ มีเสื้อผ้าสวยๆเพียบเลย แต่ว่าเราอ่ะเสื้อผ้าเยอะมาก ใส่ไม่หวัดไม่ไหว คนก็มีค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ถึงกับเงียบเหงา มีคนเดินอยู่นะ เอ๊ ไม่มีร้านเกี่ยวกับพวกมือถือพวกอะไรอย่างนี้เลยมันอยู่ตรงไหนนะ โอ้กางเกงยีน70 บาท2ตัว100ดูซะหน่อย ไปดูกันนะ นี่ก็เข้ามาด้านในตลาดนะคะ ก็ร้านก็ปิดไปประมาณสัก 50% นะอย่างน้อย หรืออาจจะมากกว่านั้น ดู ก็ปิดไปพอสมควรเลย แต่ก็ยังมีเปิดบ้างนะคะ ช่วงริมๆแล้วก็ยังมีคนมาเดินพอสมควรเหมือนกัน เราจะหาร้านโทรศัพท์มือถือซอยนี้ละกันคนเยอะดี ไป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  ร้านขายกางเกง โอ้ร้านแว่นนะคะร้านแว่น อุ้ยได้ยินเสียงดนตรีเดี๋ยวเราไปดูหน่อยนะคะต้นเสียงมาจากไหน
Down, funk you up.
มีคอนเสิร์ตเหรอ
Funk you up. Help me say up, down, funk you up. Up, down, funk you up.
อ๋อ
Up, down, funk you up. Up, down, funk you up. Help me I say up, down, funk you up. Up, down, funk you up. Come on, then jump on it. You sex late and blown it. You freaking and only. Don't break about, come show me. Come on, then
น่ารักจังเลย
jump on it. You sex late and blown it. Up down and I we in the spot. Don't believe it, just watch. Don't believe it, just watch, yeah. Don't believe it, just watch. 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 Hey, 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 ow, up, down, funk you up.
Be strong.